วิทยุ มอ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมเปิดตำราตั้งวงสนทนาในชุมชนวิชาการ
ชวนคิดกับคณะวิทยาศาสตร์
ครับสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการชวนคิดกับคณะวิทยาศาสตร์ครั้งนี้เป็น EP ที่3นะครับที่จะมาเล่าเรื่องนะครับในคณะวิทยาศาสตร์รวมถึงสาระสำคัญครับที่เกิดขึ้นในคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็การนำวิทยาศาสตร์นะครับได้ เอาสาระวิทยาศาสตร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับอยู่กับผมนะครับนายอิสรภาพชุมรักษานักประชาสัมพันธ์คณะวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้มีน้องอีกหนึ่งคนนะครับน้องจะมาอยู่กับเราทุกๆเทปเลยก็ว่าได้ครับอีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
ชื่อนายพนุวัฒน์มาร์คนะครับ
อะไรนะ จะรีบพูดไปไหนเอาใหม่ครับอีกทีนึง
สวัสดีครับผมนายพนุวัฒน์อ่อนมากครับน้องแม็กครับ
ครับผม นะครับก็สตันไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับพอดีตอนอัดเทปรายการนี้เพิ่งกินข้าวมา นะครับก็ยังไงแล้วนะครับวันนี้เรามีสาระสำคัญของคณะวิทยาศาสตร์เยอะแยะเลยนะครับรวมถึงข่าวสารด้วยนะครับ
มากๆครับ
ซึ่งวันนี้เองเนี่ยรายการของเราเนี่ยมันไม่ใช่ออกอากาศทาง ช่องทางวิทยุมอ.เพียงช่องเดียวนะครับจริงๆก็ต้องขอบคุณทางวิทยุมอ.ด้วยนะครับที่เป็นสื่อในการนำข่าวสารของเรานะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคณะนะครับได้มีส่วนในการนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับ
ถูกต้องครับ
เราปล่อยออกอากาศนะครับชวนคิดกับคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยในช่องทางพอดแคสต์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง SoundCloud Spotify แล้วก็ Apple Podcast ด้วยนะครับถ้าทุกคนอยากจะฟังรายการดีๆก็สามารถค้นหาคำว่า PSU SCI ได้เลยนะครับจริงๆในพอดแคสต์เนี่ยมีหนึ่งรายการด้วยน้องแม็ก
ใช่ครับ
รายการอะไรฮะ
มีอีกหนึ่งรายการชื่อรายการว่า Sci-Fact ครับ
SciFact นี่เป็น
เป็น
ลักษณะยังไง
เรื่องราวครับที่นำนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยของคณะ ที่นำนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักวิจัยนะครับของคณะวิทยาศาสตร์มาเล่าเรื่องราวครับที่เป็น
ครับ
Hot Issue
ครับ
นะครับมาอธิบายในหลักการมุมมองทางวิทยาศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ อาจจะต้องยกตัวอย่างนะครับใน EP ที่ผ่านๆมาที่ได้ลงไปแล้วนะครับเหมือนล่าสุดเนี่ยก็เป็นเรื่องของบล็อกเชน
ได้เลยครับ ครับ
นะครับเทคโนโลยีที่เขาบอกว่าจะมาเปลี่ยนโลกมาเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนโลกนะครับ ซึ่ง
เปลี่ยนโรคนี่หมายถึงว่าโรคเชื้อราไปเป็นโรคอย่างอื่น
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> จบเลยครับถ้าอย่างนี้ก็คือออกมาเปลี่ยนโลกนะครับบล็อกเชนนี้จริงๆถ้าใครได้ยินเนี่ยอาจจะมาจากอะไรนะบิตคอย
เปลี่ยนโลก ใช่ครับเปลี่ยนโลก บิตคอยหรือว่าเป็นตอนนี้ถ้าเด็กๆรู้จักกันก็คือคริปโตเคอเรนซี
ครับผม ครับถ้าตำรวจมานี่บิตคอยไหมครับ
นะครับ บิตถ้าบิตไม่คอยครับถ้าตำรวจมาเนี่ย
อันนี้คือรีบไปเลย พูด
นะครับ
นะครับจริงๆบิตคอยน์นี่ก็คือเป็นเหรียญ
แล้วก็ เหรียญหนึ่งครับก็คล้ายๆกับการเทรดหุ้นหรืออะไรพวกนี้ครับแล้วก็นอกจากเรื่องของบล็อกเชนนะครับพี่ยังมีในส่วนของ
ครับ
DNA ครับที่ก่อนหน้านี้เคยลงไปแล้วก็
DNA นี่คือในคดีน้องชมพู่นะครับบอกเชนนี่บอกแม็กบอกอิดอย่างนี้ได้ไหมครับ
คณะองค์ชัยครับ ได้ครับอันนี้สุดแล้วแต่นะครับสุดแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะได้อะไรจากการมาฟังครั้งนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ทางวิทยุนะครับ
อันนี้ นะครับจริงๆบอกบล็อกเชนเหมือนน้องแม็กบอกไปนะครับจริงๆเป็นระบบปฏิบัติการซึ่งถ้าใครอยากฟังสาระตรงนี้ก็สามารถไปฟังได้เราจะหยิบเทปพวกนี้มาครับมาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับน้องแม็กพูดถึงเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ยเราก็ได้พูดถึงไมโตคอนเดรียไปนะครับ
ถูกต้อง ครับ ถูกต้องครับ
ก็จะเป็นใน
ไมโตคอนเดรียล DNA ครับ
ไมโตคอนเดรีย DNA โอเคนี่ stress ชัดมากเลยไมโตคอนเดรียล DNA นี่ก็จะเป็นในคดีน้องชมพู่ก็คือลองไปฟังดูครับว่า
ถูกต้องครับ เป็นยังไงเนาะ
มันต่างจาก DNA ธรรมดายังไงนะครับแล้วก็ตอนล่าสุดที่ปล่อยไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของกุ้ง
ใช่ครับ ครับ
นะครับที่ว่าโควิดเนี่ยมันสามารถไปกับอาหารทะเลได้หรือไม่นะครับก็สามารถไปติดตามรับฟังได้นะครับทางช่องทางต่างๆนะครับและนี่คือ รายการดีๆนะครับอย่างที่บอกว่านอกจากจะมีชวนคิดกับคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็ยังมีตรงนี้อยู่ด้วยครับ มาพูดถึงบรรยากาศตอนนี้บ้างดีกว่าครับบรรยากาศของ สัปดาห์นี้จริงๆแล้วน้องแม็กเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแอดมินครับหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับอยากรู้ว่าใครที่ถามคำถามมาในเพจคณะวิทยาศาสตร์แล้วเป็นคู่ตอบน้องแม็กเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็น
น้องแม็กครับปฐมนิเทศไม่ใช่ปฐมนิเทศสิ น้องใหม่ปีนี้
ครับ
พี่อยากถามนิดนึงจริงๆในทุกๆรุ่นครับเราก็จะมีคำถามที่น้องๆถามมาเยอะแยะมากมายแต่พักหลังๆเนี่ยจะมีถามเข้ามาเยอะหน่อยเพราะว่าเด็กๆอาจจะคุ้นชินกับการใช้
โซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดียแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับส่วนใหญ่แล้วคำถามที่ถามเข้ามาน้องใหม่เลยครับน้องใหม่คณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนนะครับก็ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น TCAS ต่างๆอะไรเงี้ยก็จะถามเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ สัพเพเหระนะครับส่วนใหญ่ก็คือการลงทะเบียนเรียนหรืออะไรเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงของการลงทะเบียนเรียนด้วยนะครับ
ลงทะเบียนเรียนตอนนี้ก็คือยังเรียนออนไลน์อยู่ไหมครับหรือว่า
ถูกต้องถูกต้องครับ
นะครับเด็กๆอาจจะมีความกังวลได้
ถูกต้องครับ
นะครับได้ข่าวว่ามีท่านผู้ปกครองโทรมาด้วยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไร
มีครับมีครับมีท่านผู้ปกครองโทรมาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุตรหลานเนี่ยแหละครับว่าเขาจะต้อง
อ๋อ
ลงทะเบียนเรียนยังไงจ่ายค่าเทอมค่าธรรมเนียมได้ตอนไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ไม่ใช่ว่าโทรมาแล้วบอกว่า กลับบ้านแล้วยังหรือว่าอะไรอย่างนี้
ไม่มีไม่มีครับ
อ๋อนะครับ
ไม่มีครับ
แล้วก็อันนี้เป็นของน้องใหม่นะครับในปีนี้ก็แต่ละรุ่นเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปแต่ว่ายังย้ำนะครับในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์เองก็ต้อง
ถูกต้องครับ
แสดงความยินดีกับน้องใหม่ที่เข้ามาในรั้วของคณะวิทยาศาสตร์ด้วยรวมถึงท่านผู้ปกครองนะครับอยากจะ
ทุกคน ต้องเรียกว่า ช่อบานบุรีช่อที่53
โอ้53เลยน้องแม็กนี่ช่อที่เท่าไหร่ครับ
ผมเป็นช่อโกงครับ
ช่อ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้
หมายถึงว่าช่อที่ลำดับที่เท่าไหร่รุ่นที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ผมเป็นช่อที่46ครับ
อ๋อ46นะครับ
แต่จริงก็ห่างกับน้องรุ่นนี้ไม่เยอะ
ประมาณหนึ่ง
นะครับแต่ว่าหน้าตาเนี่ยค่อนข้างไปไกลละ
นะครับ หมายถึงว่าไกลกับน้องๆ
<laughs> ใช่ไกลกับน้องๆครับ
เฮ้ยแต่ผมว่าคุณดูเด็กอยู่นะ
ใช่ครับแต่ว่าคุณก็ดูแก่เยอะกว่าอายุไปเยอะ <laughs>
ครับ ไม่ปฏิเสธเลยใช่ไหมครับ นะครับโอเคครับก็
อาจจะเป็นบรรยากาศสนุกๆเนาะพี่เนาะ
นะครับไม่อยากให้เครียดกันก็ยังไงก็ยินดีด้วยนะครับกับน้องๆรวมถึงท่านผู้ปกครองด้วยนะครับอยากให้ทุกคนได้เชื่อมั่นในคณะวิทยาศาสตร์นะครับผมเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์แห่งหนึ่งที่สามารถนำทุกคนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นศาสตร์หนึ่งที่สามารถตอบคำถามของประเทศได้และที่สำคัญเนี่ย
ชวนคุย ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
มันอยู่ในทุกวงการ
ถูกต้องครับอยู่ในทุกทุกอย่างที่เรากระทำนะครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยคือความจริงนะครับที่พิสูจน์ได้และจับต้องได้
นะครับ ได้ครับ นะครับ
นะครับโอเค
ที่สำคัญเนี่ยผมเพิ่งเห็นเลยคุณไป on air อยู่บน Facebook ของมหาวิทยาลัย
อ่า
PSU Connect กับรายการทัวร์ลงใช่ไหมครับหมายถึงว่า ตอนที่คุณไปนี้เขาเชิญไปหรือว่ายังไงครับ
ก็ที่จริงเขาเนี่ยก็คือเป็น EP ที่6นะครับที่เขาทำก็คือเป็น EP ของคณะวิทยาศาสตร์พอดีครับที่จริงรายการทัวร์ลงเนี่ยเขาก็จะไปเหมือนตามคณะต่างๆเนาะทั้ง5วิทยาเขตเลยครับซึ่งก่อนหน้าที่จะมาคณะวิทย์ของวิทยาเขตหาดใหญ่เนี่ยครับเขาก็ไปรู้สึกหลายคณะนะครับพี่ไปที่ตรังมาไปที่ภูเก็ตมา
ครับ ครับ ครับ
ไปในหลากหลายที่มากๆนะครับซึ่ง EP ที่6เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเราครับคณะวิทยาศาสตร์ผมก็ในฐานะที่เป็นหนึ่งในบุคลากรนะครับคณะวิทยาศาสตร์ก็ไปร่วมแจมนิดหน่อยครับก็เชิญมาให้เข้าไปร่วมนิดหน่อย
ครับ ครับ
ผมก็เลยไปทำในสิ่งที่ไม่ค่อยถนัด
หมายถึง
เท่าไหร่ก็คือการกิน
วันนั้นพอจะทราบไหมครับ ว่าทานไปเยอะขนาดไหน
<laughs> ก็
ผมเห็นในเทปที่แบบโหกินของหวานนี่เยอะมากเลยนะครับ
คือในเทปเนี่ย เรียกได้ว่าคนตัดต่อเนี่ยคือเก่งมากนะครับเห็นว่ากินในระดับหนึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ของที่ทางผู้ให้รีวิวนะครับเขาให้มาเนี่ยก็คือหมดเกลี้ยง
ครับ
นะครับเพราะว่าอร่อยจริงๆ
ครับผม
นะครับอร่อยจริงๆสามารถไปติดตามได้เนาะขายอยู่ในพีชยูบาซาด้วยครับ
ในพิ ยูวาซานะครับแล้วก็เทปของเราวันนั้นนอกเหนือที่จะน้องแม็กเข้าไปชิมแล้วเนี่ยจะมีน้องอีกคนนึงนะครับน้องวายุที่ว่าน้องวายุนี้จริงๆน้องวายุเขาเรียนหลักสูตรนิติไม่ใช่ครับน้องวายุเรียน
ครับ น้องวายุ วิทยาศาสตร์ประยุกต์
วิทยาศาสตร์ประยุกต์นะแล้วก็จริงๆเขามีความฝัน
ครับ ครับ
ว่าจะเป็นนักนิติวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับก็ในเทปลองดูครับว่าใครที่มีความฝันในส่วนของงานนิติวิทยาศาสตร์ในประเทศไทยจริงๆต้องการคนอยู่เยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ เขาเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับพี่ก็คือน้องเขาเนี่ย ได้รับรางวัลในเรื่องเกี่ยวกับการพูดการ โต้วาทีหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับการเขียนด้วยนะครับแล้วก็น้องเขาก็เหมือนมาประยุกต์ใช้กับในแวดวงวิทยาศาสตร์ด้วยเป็นเหมือนนักสื่อสาร
ครับ
วิทยาศาสตร์เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งสายงานเนาะ
อืม
ที่ค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่า
ครับ
ต้องยอมรับว่าวิทยาศาสตร์ในหลายๆแขนงเนี่ย บางอย่างมันก็ยากเกินจะเข้าใจ
อืม
ได้ง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับซึ่งการที่มีนักสื่อสารวิทยาศาสตร์หรือว่ามีคนที่สามารถมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยให้มันง่ายขึ้นได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ เข้าถึงผู้ฟังได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
ครับผมก็
ซึ่ง พี่พอพูดแบบนี้เราก็ต้องพูดถึงรายการของเราเนาะซึ่งรายการ Sci Fact เนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นเลย
อืม ก็คือเอา
นะครับคือการนำนักวิทยาศาสตร์
ครับ
มาปรับมาเรื่องเล่าเรื่องราวให้มันง่ายขึ้นให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับโดยการนำประเด็นที่เป็นที่สนใจอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเอามาพูดให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็เป็นเหมือนกันเหน็บแนมความรู้นะครับก็เรียกสอดแทรกเนาะสอดไส้ความรู้ไปด้วย
อืม ใช่ครับสอดแทรกความรู้
นะครับ
ครับผมก็อันนี้ก็นำเขาเรียกว่าคนเก่ง
ถูกต้องครับ
นะครับได้มาผ่านรายการนี้มายังไงขอบคุณทางมหาลัยด้วยนะครับที่เข้ามาทำรายการกับคณะวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่ทำอะไรคือเข้ามาใช้สถานที่แล้วก็
ครับ ต้องครับ ใช่ใช่
นำเสนอความน่ารักนะครับของน้องและความเก่งของน้องด้วยแล้วก็วันนี้เองครับทางคณะวิทยาศาสตร์เองเนี่ยต้องมีข่าวแสดงความยินดีกับน้องในคณะวิทยาศาสตร์นะครับมีน้อง
อ่าครับ
ไปได้รับรางวัลระดับประเทศมานะครับจากกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ครับ ครับ
ในส่วนของการ เขาเรียกว่าการฝึกงานหรือว่าสหกิจศึกษาเนี่ยพอดีน้องเขาในปีที่แล้วเขาได้ไปสหกิจศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คือบริษัทมิลาโปรจำกัด
ถูกต้อง ครับ ใช่ใช่
น้องมีเทปสัมภาษณ์อยู่ในของ
วิเทศ
วิเทศสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับน้องเป็นคนหนึ่งที่ไปในช่วงที่โควิด
ใช่ครับ
-19 กำลังระบาดอยู่พอดี
ครับ
ในเทปอันนั้นเนี่ยน้องได้เล่าเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นให้ฟังว่าโหบรรยากาศเขาค่อนข้างตึงเครียดเลยเหมือนกัน
ใช่ การสหกิจช่วงแบบว่าโควิดเนี่ยเป็นยังไง
เป็นยังไงนะครับแล้วก็ นี่คืออีกหนึ่งคนเหมือนกันนะครับที่มีความสามารถนั่นคือน้องชื่อเล่นน้องบุ๊กใช่ไหมครับน้องบุ๊กนะครับ
ครับ น้องบุ๊กครับน้องพิษพนิดาพิษขออภัยครับน้องพิษพนิตาครับกำพลพัฒน์เดชาธรนะครับน้องเนี่ยเป็น
ครับผม
เด็กจากหลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับพี่
ใช่ครับ
ก็วิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยก็เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนาะ
อืม
เนี่ยครับซึ่งเรื่องหนึ่งที่เราทำไปก็คือบล็อกเชนนี่ก็เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรเหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วก็ ทราบว่าน้องก็จะมาศึกษาต่อที่นี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามีโอกาสยังไงแล้วเนี่ยเราค่อยดึงน้องมาในรายการชวนคิดกับคณะวิทยาศาสตร์มาแลกเปลี่ยน
ถูกต้องครับ มาพูดคุย ใช่ครับ
ประสบการณ์ที่ได้ไปสหกิจศึกษาที่ต่างประเทศนะครับหลายคน
ถูกต้องครับ
ยังไม่รู้ว่าจริงๆมาเรียนคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถไปศึกษาต่อหรือว่าไปเขาเรียกว่าอะไรมีทุน
ไปต่อ ได้ทั่วประเทศเลย
ไปเรียนรู้ได้ต่างประเทศด้วยนะครับ
เพราะว่าคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความร่วมมือนะครับแล้วก็มี MOU อยู่
ครับ
นอกจากหลากหลายองค์กรแล้วเนี่ยยังหลากหลายประเทศด้วย
ครับผม
นะครับซึ่งใครที่สนใจหรือผู้ปกครองท่านใดสนใจว่า โอ้ยอยากพาลูกพาไปนู่นนี่นั่นก็ฝากคณะวิทยาศาสตร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
สนใจ ครับผม ที่สำคัญหลักสูตรภาษาอังกฤษหรือไม่ใช่หลักสูตรภาษาอังกฤษครับมันยังมีบางรายวิชาที่เราสอนเป็นภาษาอังกฤษ
นะครับ ใช่ 100%
ซึ่งอันนี้เหมาะมากๆสำหรับน้องๆนะครับที่ต้องการฝึกฝนภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
รุ่นก่อนๆนี้อาจจะแบบภาษาอังกฤษอาจจะยากนิดนึงแต่ว่ารุ่นใหม่ที่มีการเขาเรียกว่ามี
ครับ
social network ที่ใกล้มากยิ่งขึ้นเนี่ยทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ เขาเรียกว่าเหมือนย่อโลกเนาะ
อืม
ย่อโลกให้ใกล้ขึ้นแล้วทีนี้กลายเป็นว่าเราเนี่ยจะต้องสื่อสารกับคนที่อาจจะไม่ใช่แค่คนไทยละ
ครับผม
นะครับในโซเชียลมีเดียต่างๆทำให้เขาเนี่ยมีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วครับ
ครับผมก็ยังไงก็ยินดีกับน้องบุ๊กด้วยนะครับสำหรับรางวัลรองชนะเลิศดีเด่นระดับชาตินะครับผลงานสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานนะครับดีเด่นระดับชาติเลยนะครับ
บูรณาการ ซึ่ง2ปีรวมกัน
นะครับเป็นการรวมกัน2ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับซึ่ง
ครับ
ถือว่าเราประทับใจแทนน้องด้วยนะครับเพราะว่ารายการนี้เป็นรายการค่อนข้างใหญ่เพราะว่าเป็นการแข่งขันระดับชาติเลยมีหลายมหาวิทยาลัยมาแข่งซึ่งคณะวิทยาศาสตร์ก็ติดหนึ่งในนั้นด้วยยินดีมากจริงๆครับ
เป็นระดับชาติ ครับ ใช่ครับ นี่ก็แสดงให้เห็นครับว่า
ครับ
นักศึกษาของเราเนี่ยเป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพนะพี่
ครับผม
นะครับใครที่มาเรียนที่นี่เนี่ยรับรองเรื่องคุณภาพได้เลย
ครับ
พอพูดถึงคุณภาพ
นี่ ไม่ได้ขายของใช่ไหมครับ
ไม่ได้ขายของนะแต่พอพูดถึงคุณภาพครับพี่
ครับ อืม
ไม่ใช่แค่นักศึกษาครับพี่
ครับผม
อาจารย์ของเราครับบุคลากรของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นส่วนหนึ่งครับเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งสำคัญมากๆที่ทำให้เราเนี่ยผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปได้ขนาดนี้นะครับซึ่งก็อีกหนึ่งรางวัลนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งคนละกันที่เราภาคภูมิใจ
ใช่ครับผม อืม
นะครับพี่
แล้วก็เอาจริงๆสิ่งที่แกได้นำเสนอตรงนี้ถ้ารวบรวมแล้วมันก็คือหนึ่งรางวัลเหมือนกันในระดับมหาวิทยาลัยนะครับนั่นคือท่านอาจารย์จรัญนะครับดีลติวงศ์นะครับก็อาจารย์
ถูกต้องครับ ครับ
สังกัดหลักสูตรชีววิทยานะครับก็ได้ค้นพบนะครับพืชชนิดใหม่ของโลกนะครับซึ่งพืชอันนี้ครับมีชื่อว่าตำเหยาวสี่ขีด
ชีววิทยา อ่า
นี่คุณพูดเป็นภาษาจีนได้ไหมครับ
ฟังตอนแรกผมนึกว่าอะไรไหม
อะไรครับ
ผมนึกว่าตำลาวผมนี่หิวส้มตำซกเล็กขึ้นมาเลย
ผมว่าคุณหิวข้าว
<laughs> ผมเพิ่งกินข้าวนะ
นะครับเป็นพืชชนิดใหม่นะครับที่มีชื่อว่าตำหยาวสี่ขีดครับอันนี้เป็นภาษาไทยครับถ้าเป็นภาษาจีนนะครับ
ครับ ใช่ <laughs> ผม คุณส่งอะไรมาให้ผมดูเนี่ย
นะครับนั่นคือพืชอันนึงนะครับที่พบใน จริงๆมีประวัติการพบด้วยนะครับสำหรับพืชชนิดนี้ครับพบอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีดนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ ใช่ครับ อ่าเขาก็เลยชื่อตำยาวสี่ขีด
มันตำหยาวสี่ขีดนะครับก็
ไม่ใช่ว่าแบบว่าน้ำหนักเขาสี่ขีดหรือว่าอะไรนะครับ
ไม่ใช่ครับนั่นก็คือไปพบที่จังหวัดนครนั่นเองครับจริงๆงานวิจัยอันนี้นะครับเป็นการร่วมมือกัน
อ๋อครับ ครับ
นะครับกับดร.ปิยะเฉลิมกลิ่นนะครับจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือววนะครับแล้วก็มี
และ อีกคนหนึ่งเป็น professor ครับดรเดวิดจอห์นสันจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
สหรัฐอเมริกานะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมมือกันและนี่ครับอย่างที่น้องแม็กบอกไปว่ามันมี MOU ที่ทำงานร่วมกัน
เยอะมาก
ทำให้เขาเรียกว่าทำให้ เหมือนกับทำให้ในวงวิชาการนะครับมันกระชับมากยิ่งขึ้นมันมีความเปิดกว้างทางความคิดมากยิ่งขึ้นนะครับหลายคนบอกว่าในส่วนของการค้นพบพืชชนิดใหม่ของโลกฉันไปเดินเจอฉันก็เจอแล้วนี่ใช่ไหมครับทุกครั้งที่เราไปโพส
เออเจอมานานแล้ว ตอนนี้คนนครซีคนนครซีว่าเจอนานแหละ
ประชาชน ภาษาอะไรครับผมไม่ค่อยคุ้นเคยเลย
<laughs> ผมก็ดูเหมือนทองแดงทองแดงนะเมื่อกี้
ใช่ไหม ได้ นะครับก็คือ เขาบางคนบอกว่าเจอแล้วจริงๆในเรื่องของการค้นพบพืชชนิดใหม่ของโลกเนี่ยทางชีววิทยานี่ค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
นักวิจัยทุกคนเนี่ยก็ต้องเอาพืชชนิดนี้ครับไปยังมิวเซียมของแต่ละที่นะครับเพื่อค้นหาฐานข้อมูลว่าพืชชนิดนี้มีการจดทะเบียนในระดับโลกแล้วหรือยัง
อืม ใช่ครับ
นะครับในส่วนของการจด เรื่องของพืชชนิดใหม่หรือสัตว์ชนิดใหม่ของโลกถ้ามีโอกาสครับเราจะเชิญนักวิจัยมาพูดคุยกันว่ามันยากยังไง
มาพูดคุย เพราะว่าเรื่องความยากเนี่ยมันเป็นเรื่องของการพิสูจน์ครับพิสูจน์ว่า
อืม
สิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์เนี่ย
ครับ
มันไม่ซ้ำกับ เคยที่เคยขึ้นไว้อยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับซึ่งก็จะยากมากครับพี่อิฐเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันจะยากได้ยังไงในเมื่อสมมติว่าผมเจอพี่อิฐใช่ไหม
อืม ครับ อืม
มันเนี่ยพี่อิฐต้องเป็นสิ่งใหม่แน่นอนเพราะว่าผมไม่เคยเจอพี่อิฐที่อื่นแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาเราดูพืชกับสัตว์เนี่ยมันจะคล้ายกันมากครับดังนั้นเราจะต้องดูว่าจมูกเนี่ยของคนที่ชื่ออิฐเนี่ยเป็นยังไง
อืม อืมอืม
นะครับลักษณะกว้างขนาดไหนทรงผมโอเคผมเป็นสีดำอยากโศกหรือเปล่าต้องดูหลายอย่างมากซึ่งเอาไปวิเคราะห์กับฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้ว
อืม ครับ ไม่แต่ผมเป็นมนุษย์นะผม
นะครับ <laughs> ผมสมมุติ <laughs>
อ๋อ โอเคครับอืม
ให้ฟังเผื่อคนผู้ฟังเนี่ยจะเข้าใจง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
ก็เหมือนที่น้องแม็กบอกครับหลายคนอาจจะดูจากภาพยนตร์มาก
ครับ
ภาพยนตร์มาว่าเฮ้ยถ้าเป็นพืชชนิดใหม่หรือว่าสัตว์ชนิดใหม่ของโลกเนี่ยมันต้องเป็นการผสมกันเกิดใหม่แล้วก็ต้องไม่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยในทางประวัติทางชีววิทยาเนี่ยมันไม่ใช่ดูแค่นั้น
เกิดใหม่ ครับ ครับใช่ครับ
มันดูถึงแม้กระทั่งอะไรนะครับ
ลงไปเจาะลึกถึง DNA นู่นนี่นั่นว่าไปเลยนะครับ
ดีอะไรอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกก่อนเรื่องของ พืชชนิดใหม่ของโลกชนิดนี้นะครับก็ได้เขาเรียกว่าอะไรนะครับในคณะวิทยาศาสตร์เองเนี่ยมันมีหลายหลักสูตรนะครับก็ได้นำพืชชนิดนี้เนี่ยไปยังภาควิชาเคมีครับเพื่อที่จะสกัดสารออกมาแล้วก็ทราบมาว่านะครับทราบมาว่าในเบื้องต้นเนี่ยสารตัวนี้มันเหมือนกับน้อยนา
ครับ วิเคราะห์ อ่า
ซึ่งมันอาจจะมีการต้านอนุมูลอิสระหรือว่าอะไรอันนี้
นู่นนี่นั่น
สุดแล้วแต่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าเราเพิ่งพบ
อันนี้เรายังให้ข้อมูลไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในขั้นระดับงานวิจัย
ใช่ครับเราเพิ่งพบ ใช่ครับแล้วก็มันเป็นชนิดใหม่ด้วยแล้วก็มันอยู่ในป่านะครับคิดว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับคนไทยอาจจะมีการจดทะเบียนในเรื่องของตำรับยาที่เป็นชนิดใหม่อย่างนี้
ครับ อืม ได้ข่าว ครับ
แบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันเหมือนกับตอนที่เราจะเล่าตอนนี้เลยนี่ผมกำลังโยงเรื่องอยู่คุณ
ครับ อ่าไม่ผมกำลังจะถามว่าตอนสมัยคุณไปน้ำตกสี่ขีดเนี่ยคุณเคยไปเจอนี่ไหมเพราะว่าเห็นบอกว่าคุณเคยไปเที่ยวที่นครศรี
ครับ ผมไม่เคยไปครับ
<laughs> คุณหักหน้าผมแบบนี้
<laughs> ผมอยู่แต่สงขลาไม่เคยไปเลยครับ
คุณอยู่แต่บ้านหลบมุมใช่ไหมครับ
โอเคโอเคครับทีนี้มีอีกอย่างนึงผมอุตส่าห์โยงแล้วเดี๋ยวผมกลัวผมลืม
โอเคโอเค
คณะวิทยาศาสตร์เทปที่แล้วที่ผมพูดไปในเรื่องของพืชกระท่อม
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับก็ตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลเองก็ออกประกาศออกมาแล้วว่า มีการปลดล็อกพืชกระท่อมนะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคม
ครับ ประมาณใช่ครับเป็น
ใช่ไหมฮะ ปลายเดือนสิงหาคมแล้วก็ในส่วนของปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยเราจะมีประชุมวิชาการใหญ่ด้วยน้องแม็ก
ถูกต้องครับซึ่งมันก็จะตรงกับหลังน่าจะหลังจากวันที่ปลดล็อกเนาะ
นะ ใช่ครับผมก็จะมีการประชุมวิชาการนะครับเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนงานวิจัยพืชกระท่อมแห่งประเทศไทยของประเทศไทยนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานระดับชาติแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะว่าได้เชิญนักวิจัยระดับชาติเนี่ยแล้วก็ผู้มีความรู้แล้วก็มี
นะครับ ถูกต้องครับ
ผลงานวิจัยเกี่ยวกับพืชกระท่อมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย
ถูกต้องครับ
มาพูดกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ
ครับ ปลายน้ำ
นะครับก็มาพูดกันว่าวันนี้เองถ้ามีการปลดล็อกไปแล้วเนี่ยยังไงบ้าง
ครับ
นะครับส่วนใหญ่คนใต้นี่เขาเอากระท่อมไปยังไงฮะ
คนใต้เนี่ยเรียกว่ากระท่อมเนี่ยอยู่กับคนใต้มายาวนานมากนะครับแล้วก็คนใต้เนี่ยใช้กันเยอะมากใช้เป็นยานะครับซึ่ง
ครับ อืม
จาก
ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย
ไอ้นั้นลูกหนำ
อ๋อลูกหนังไม่ใช่อ๋อโอเคครับ
<laughs> อาจจะไม่ใช่อาจจะคนละกระท่อมกัน
ครับ
นะครับซึ่งแต่ว่าหลายทนหลายทน <laughs> หลายคนเนี่ยอาจจะแบบว่า
หลายคนนะ
ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในพื้นถิ่นของภาคใต้เราเนี่ยกระท่อมก็เป็นพืชที่ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็
ครับ อืม
ทางปปสหรือทางรัฐบาลเองนะครับก็
ครับ
มองว่าการปลดล็อกครั้งนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งที่สำคัญอาจจะเป็นต้นกาจะเปลี่ยนมุมมองพืชกระท่อมเนี่ยกลายเป็นพืชเศรษฐกิจเลยก็ได้เพราะว่าด้วยงานวิจัยเนาะพี่ต้องบอกงี้ครับว่าเหมือนScience
ครับ
Inspiration Talk ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางคณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยก็นำอาจารย์เนาะที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับทางด้านพืชกระท่อมเนี่ยมาพูดคุยกันแล้วก็มีหลากหลายมากมายเลยครับว่าพืชกระท่อมเนี่ยสามารถเหมือนวันนั้นที่พูดคุยเนี่ยไม่ว่าจะช่วยของการเรื่องพาร์กินสันเนาะที่เขาทดลองในหนูทดลองนะครับ
อืม ครับผม อืม
เรื่องของการ
ยาเสพติด
เรื่องติด
นะครับถอนเขาเรียกว่าเอาใช้เพื่อเป็นการถอนยาเสพติดถอนการลงแดงนั่นเองนะครับ
บำบัดยาเสพติดต่างๆใช่ครับ เรียกได้ว่าพืชกระท่อมเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากดังนั้นอนาคตเนี่ยไม่แน่การปลดล็อกเนี่ยอาจจะทำให้งานวิจัยเนี่ย พัฒนาเฟสถัดไปนะครับซึ่งตอนนี้เป็นในหนูใช่ไหมครับอนาคตพอปลดล็อกเนี่ยมันอาจจะทำได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่ามีคนปลูกมากขึ้นอะไรมากขึ้นซึ่งอาจจะส่งผล
อืม ครับ อืมอืม
ให้เราเนี่ยอาจจะ สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากพืชกระท่อมได้เร็วๆนี้
ครับ มันจะมอมเมาไหมครับในเมื่อแบบมันปลดล็อกแล้วแล้วอาจจะแบบว่าเอ้ยเอาไปทำอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อเป็นยาเสพติด
เออ อ่า ถ้าสมมุติว่าจากที่ทราบมานะครับทางปปสเนี่ยก็คือต่อให้ปลดล็อกแล้วเนี่ยก็คือสามารถปลูกได้นะครับอิสระแต่ว่าเรื่องของการเอาไปทำเป็น4คูณ4คูณร้อยนะครับหรืออะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ครับพี่อาจจะมีกฎหมายคุ้มครองในเรื่องพวกนี้อยู่
ครับ ครับ
นะครับก็แนะนำว่าปลูกอย่างถูกต้องเหมือนชาวบ้านอย่างเงี้ยพี่ต้องบอกงี้ว่าในชาวบ้านที่เขาปลูกกระท่อมกันแล้วเขากินกันเนี่ยส่วนใหญ่เขากินใบสดครับซึ่งเนี่ยมันก็จะมี
อืม
ฤทธิ์ต่างๆเนาะในการช่วยนะครับวันนั้นเหมือนมีฤทธิ์ระงับปวดมีฤทธิ์อะไรด้วยเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นคุณประโยชน์จากพืชกระท่อมครับพี่
ครับ ครับผม
ซึ่งนี่แหละครับการปลดล็อกนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญผมเคยถาม
อืม
ทางนักวิจัยนะครับว่าถ้าปลดล็อกแล้วมันจะดียังไง
อืม
นักวิจัยก็บอกว่า โอ้โหตลอดที่ผ่านมาที่เขาทำงานวิจัยพืชกระท่อมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่ามันติดเรื่องของเรื่องกฎหมายเนาะพี่
ครับ อืม
ในการที่เขาจะทำทดลองต้องขออนุญาตนู่นนี่นั่นมันอาจจะทำให้การทดลองเนี่ยช้า
แต่พอปลดล็อกแล้วนี่มันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ
ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่ทราบไหมว่าการวิจัยพืชกระท่อมเนี่ยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยมีมามากกว่า20ปีแล้วนะครับ
อืมครับผมก็แสดงว่าหลังจากนี้เนี่ย มันง่ายขึ้นในการเอาผลแล้วก็มาใช้งานแล้วก็เอาไปทดลองกับคนแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ของบ้านเราเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ทางเขาเรียกว่าทางการแพทย์เนี่ยมันก็พิสูจน์ได้ชัดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดอาการท้องเสียนะครับจริงๆ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ เรื่องผอมยังไงเรื่องผอม
มีผอมด้วยใช่ไหมครับมีว่าไปลดความอ้วนด้วยอันนี้เดี๋ยวรอกันอีกทีในส่วนของการประชุมวิชาการ ครั้งใหญ่ที่จะจัดขึ้นในปลายเดือนสิงหานะครับทุกคนก็สามารถติดตามได้ในหน้าเพจ
ใช่ครับ
Facebook ของคณะวิทยาศาสตร์หรือจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะครับก็
ครับ
www.sci.psu.ac.th นะครับก็สามารถติดตามได้ในช่องทางทุกช่องทางเลยของคณะวิทยาศาสตร์นะครับพืชกระท่อมเนี่ยจริงๆอยู่กับเรามานานมากๆแล้วนะครับแล้วก็ใครที่ลุ้นในส่วนของพืชกัญชานะครับก็อาจจะมีส่วนในการนำมาพูดในงานนี้ก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวว่ากันต่อไปนะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ มากๆครับ ครับ ใช่ครับ
นี่คือข่าวสารดีๆที่เกิดขึ้นในคณะวิทยาศาสตร์นะครับก็คิดว่าได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับสำหรับเทปนี้นะครับยังไงแล้วเนี่ยผมคิดว่าช่องทางในการติดตามข่าวสารของคณะวิทยาศาสตร์เองเนี่ยมีหลายช่องทางนะครับรวมถึงรายการดีๆแบบนี้ด้วยเราสัญญาครับว่าเราจะเขาเรียกว่าอะไรผลิตรายการแบบนี้ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ
อ่าครับ ครับ ผลิต ตอนปัจจุบันนี้เรามีรายการที่เป็นพอดแคสต์เนาะสองรายการก็คือชวนคิดนะครับชวนคิดกับคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็อีกหนึ่งรายการก็คือ Sci Fact นะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยเราก็มีแผนที่คุยกันไว้ว่าเราก็อยากจะทำรายการพอดแคสต์เพิ่ม
ได้ครับ ขยับมากยิ่งขึ้น
นะครับ แล้วก็อาจจะมีการดึงเด็กๆนักศึกษา
เด็กๆครับ
นะครับมาร่วมทำ นะครับแล้วก็อาจจะมาร่วมในการ คือทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ใช่ครับ
นะครับเพื่อฝึกเขาในงานสายอาชีพฝั่งนี้ด้วยครับ
หลายคนเนี่ยผมคิดว่ามุมมองของเด็กๆทางด้านวิทยาศาสตร์หรือว่ามุมมองของเด็กๆในการเรียนการสอนเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเรามีรายการสักรายการหนึ่งแล้วพูดถึงในเรื่องของการเรียนวิทยาศาสตร์ในประเทศไทย
ครับ ครับ
ที่สนุกสนุกเนี่ยผมคิดว่าหลายคนเนี่ยคงจะติดตามกันไม่น้อยเลยนะครับยังไงติดตามรับฟังกันทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทางวิทยุมอนะครับทางทุกวันศุกร์
ใช่ครับ
ต้องลุ้นกันนะครับว่าวันศุกร์เนี่ยจะตรงวันศุกร์ไหนแล้วก็ทาง พอดแคสต์นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
SoundCloud Spotify แล้วก็ Apple Podcast ด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับสำหรับ EP 3 วันนี้นะครับต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปแล้วก็ทุกๆตอนต่อๆไปครับผมนายอิสรภาพชุมรักษา
กับผมครับนายพานุมาตรอ่อนมากครับ
ครับผมก็ต้องขอจบ EP 3 ไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ